สวัสดีค่ะ ออยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเสื้อสีสันสดใสแบบนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ หยุดยาวแบบนี้คิดว่าหลาย ๆ ท่านเองนะคะ คงจะต้องเดินทางกลับบ้านจากต่างจังหวัดนะคะ หรือบางครอบครัวเองค่ะ ต้องเดินทางไปท่องเที่ยวกันอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ออยจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คสภาพรถกับ 8 ขั้นตอนง่าย ๆนะคะ ที่ท่านเองก็สามารถเช็ครถยนต์ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวตามออยไปดูกันเลยค่ะ ที่จะทำการเช็คค่ะก็คือไฟนะคะ จะมีไฟหน้าค่ะ ไฟสูงค่ะ ไฟต่ำค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ แบบนี้ก็จะถือว่าติดครบทุกดวงค่ะ ปลอดภัยในการเดินทางนะคะ อีกไฟหนึ่งนะคะที่สำคัญค่ะก็คือไฟเบรกหลังค่ะ ให้ติดแบบนี้นะคะ ครบทุกดวงค่ะ แบบนี้ถือว่าปกตินะคะ ใช้งานได้และปลอดภัยค่ะ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านท้ายรถนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินประจำรถมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับชุดแรกนะคะ จะเป็นชุดถอดล้อ ชุดถัดมาชุดพ่วงแบตค่ะ สายลากจูงรถ และอุปกรณ์เสริมสำหรับรถยนต์ของออยนะคะ จะมีด้วยกัน สเปรย์ป้ายยางฉุกเฉินพร้อมเติมลม ไฟฉาย LED แล้วก็ปั๊มลมอเนกประสงค์ไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ออยใช้ของชุดมิชลินค่ะ และใต้ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ จะมีล้อยางอะไหล่ค่ะ ควรหมั่นตรวจสอบให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ ค่ะวิธีการเช็คลมยางนะคะ เราสังเกตได้จากเพจฝั่งประตูคนขับรถนะคะ จะมีเพจสติกเกอร์บอกค่ะ ว่าขนาดลมยางเท่าไหร่นะคะ ส่วนรถ Honda Jazz ค่ะ ขนาดลมยางล้อด้านหน้านะคะ เติมอยู่ที่ 32 ปอนด์ค่ะ ล้อด้านหลังรถยนต์นะคะ เติมที่ 30 ปอนด์ค่ะ ค่ะ และสำหรับการตรวจเช็คลมยางนะคะ เราเริ่มจากล้อรถยนต์ทางด้านหน้านะคะ วันนี้ออยจะใช้เครื่องมือในการตรวจเช็คลมยางก็คือเป็นเครื่องมือวัดลมยางของมิชลินนะคะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เปิดจุกลมยางรถยนต์ออกนะคะ ค่ะ เราทำการวัดลมยางนะคะ ล้อรถยนต์ก็จะอยู่ที่ 32 ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานนะคะ ค่ะ และถัดมานะคะ เราจะมาเช็คลมยางล้อรถด้านหลังกันค่ะ เปิดจุกลมยางออกมานะคะ แล้วก็ใช้เครื่องวัดลมยางมิชลินค่ะ ดันเข้าไปเหมือนล้อรถยนต์ด้านหน้านะคะ ล้อรถยนต์ด้านหลังก็จะอยู่ที่ 29.5 ค่ะ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ค่ะ และยางที่ดีนั้นนะคะ ต้องอยู่สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกลายงา และดอกยางยังอยู่ครบนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญค่ะ อย่าลืมตรวจเช็คน็อตทุกจุดของบริเวณล้อรถยนต์นะคะ ว่ายังขันแน่นอยู่ครบอยู่ทุกจุดแบบนี้อยู่หรือเปล่า สำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ จุดแรกที่เราจะเช็คค่ะ เราจะเช็คจุดน้ำมันเบรกนะคะ ระดับน้ำมันเบรกค่ะ จะต้องอยู่ไม่เกินจุด max ค่ะ แล้วก็จะไม่เกินต่ำกว่า min นะคะ แบบนี้ค่ะ
จุดถัดมาเราจะมาเช็คกระบอกน้ำฉีดกระจกรถกันนะคะ โดยเปิดฝาดูว่ามีน้ำหรือไม่ หากน้ำแห้งหรือไม่มีน้ำอยู่ในกระบอกน้ำฉีดกระจกรถ สามารถใช้น้ำเปล่าเติมลงไปให้เต็ม เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะสำหรับการเช็คแบตเตอรี่ต้องบอกก่อนค่ะว่ารถของแต่ละท่านอาจจะใช้แบตเตอรี่ที่แตกต่างกันออกไปสำหรับรถออยเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น แต่ก็สามารถตรวจเช็คได้ง่ายค่ะ โดยดูได้จากสัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์สีเขียว คือสถานะกำลังไฟปกติ และถัดมาจะเป็นสัญลักษณ์สีขาว บ่งบอกว่ากำลังไฟปานกลาง อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษ และสัญลักษณ์สุดท้ายเป็นสัญลักษณ์สีแดง คือสถานะกำลังไฟเริ่มเสื่อมสภาพ หรือไม่เก็บประจุไฟ ควรนำรถไปตรวจเช็คแบตเตอรี่ได้ที่ศูนย์บริการรถยนต์ใกล้บ้านท่านด้วยนะคะ จุดถัดมาที่เราจะเช็คนะคะ ระบบน้ำในหม้อน้ำโดยรถรุ่นใหม่ๆ สามารถดูได้จากหม้อพักน้ำ ระดับน้ำควรอยู่ในจุดแม็กหรือจุดขีดบนอยู่เสมอ หากระดับน้ำลดลงต่ำกว่าระดับมิลหรือขีดล่าง ให้เติมน้ำยาหล่อเย็น จนถึงระดับแม็กขีดบน และที่สำคัญคำเตือนเลยนะคะ ไม่ควรเปิดฝาหม้อน้ำขณะที่เครื่องยนต์ร้อนโดยเด็ดขาด อาจจะเกิดอันตรายได้กับตัวรถและตัวคุณเองค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งจุดนะคะที่เราจะทำการเช็คค่ะ คือการเช็คน้ำมันเครื่องยนต์นะคะลำดับแรกค่ะ เปิดฝากระโปรงรถขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมาค่ะมองหาก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องออกมาค่ะ ใช้กระดาษเทชชู่นะคะรองปลายก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะทำการเช็ดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เสียบก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะ เข้าไปที่จุดเดิมนะคะ นับ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องขึ้นมาใหม่ค่ะ ระดับน้ำมันเครื่องจะอยู่ไม่ต่ำกว่าจุดบนและจุดล่างค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ รถยนต์ก็สามารถพร้อมใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ 8 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ที่คุณเองก็สามารถทำได้นะคะ แต่ออยต้องบอกก่อนค่ะ นี่คือการตรวจเช็คสภาพรถยนต์แบบเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดอยากตรวจเช็คสภาพรถยนต์แบบละเอียดนะคะออยแนะนำค่ะไปที่ศูนย์บริการรถยนต์ใกล้บ้านท่านค่ะ และเราพร้อมที่จะเดินทางออกสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ ที่จะหยุดยาวแบบนี้ค่ะ ใกล้สู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะออยก็ขอให้ทุกๆท่านค่ะ มีสติในการขับรถนะคะ ปลอดภัยทุกครั้งค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมาไม่ขับค่ะ ขอให้วันหยุดยาวพักผ่อนแบบนี้นะคะ มีความสุขในการท่องเที่ยวและการเดินทางค่ะ วันนี้ค่ะออยต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย